ถ่ายคลิปผมมาเลย
อืม <laughs> คันบ่สั่นข่อยบ่ซ่าปานนี้ค่ะนะก็ท่าถ่ายคลิป
เอาโลดรับรองข่อยบ่ยากคุณบุ่มก็แล้วกัน
<laughs> เที่ยวอัน
อืมโลด น้อยแท้เนาะ อ่ะเก็บเอา
เก็บเห็ดนำกันกับพี่น้องจ้ะ
มันสิขึ้นอยู่บ่จักนี่
อืมปวกใหญ่อยู่เนาะแต่ว่ามัน
ว่าอันนั้นมันเอาบ่ได้บ่คือสิเหยียบเด้
ไป มันหมุนดอกบ่งาม ขอจับภาพก่อนเด้อจ้ะ
บ่เป็นงูเลยบ่หมายถึง
ไปเรื่อยๆยังบ่ ถ้าอยู่ในป่าธรรมชาติมันสิเป็นหมู่เป็นหม่องไปเด้เนาะ
อืมเป็นแผ่นขาวออกไปหน่อย เออหั่นน่ะโอ้
<laughs>
นั่น นี่นี่หั่นน่ะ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 
อืม อืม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 ตองกำลังเงิ่ง
อืม
<laughs>
โอ้ยตัวนี้บ่แม่น <laughs> ตัวนี้
มือเศร้าเลยเด้เถียไม่งอดตอดเด้
มันซ่อนเด้
อืม
โอ้เป็นจองเป็นภูมิเป็นภูมินี่แม่นเบิดแม่เบนเอ่ย
อืม
ขณะทางขางเจ้าแล้วก็แม่นเบิด พี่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 แม่นเบิดเลยแหม
แม่นเด้อจ้ะพี่น้องนี่นี่
อู้งามเด้ น่ะ โอ้ยแล้วเปิดเอาตัวน่ะ เออ
<laughs> งามจ้ะ
เสียงมันดัง
อืม หากมันขึ้นมานำ
อืมบ่เอาตัวนี้หน่อย
หาลางเที่ยเว้าอยู่ผู้เดียวเด้กล้องบ่เปิด <laughs> บ่กดเปิดอันนั้นเอาอืมว่ามันดอกใหญ่อืมปวกปวกใหญ่อยู่เนาะปวกแบบ
อืม
ปวกหลายดอกอยู่แต่ว่ามันดอกน้อย
มันมันหากยางตัว แม่นบ่ตัวนี้แม่นบ่ตัวนี้โอ้ยแม่นเฉย
แสดงว่าเขาเจ้ามาเอาหมู่บ้านมันก็สิบ่ทันได้ใหญ่เนาะ
น่าก็สิพ่นปลาขี้ดินนี่นะ
ดินมันร่วนเนาะ
อืม
ดึงได้เลยดึงงับงับกล่องบ่กดเปิดได้เลยนะ <laughs> บัดหายามยางบาดลืมปิดกล่องแล้วบัดนี้
ถ่ายให้ไผเดี๋ยวนี้
ถ่ายให้เจ้าของนี่ล่ะ
โอ้ย
<laughs>
ถ่ายไปเบิ่ง
ค่อยเอาลง YouTube เก็บนำแน่ดอกใหญ่ๆในกล่องเปลี่ยนสีมืดๆค่ะเปิดแฟลชอยู่
อืม หา คนกระตากันแล้วมันอืมก็แม่นบ่เดี๋ยวนี้เฮานี่สิเหยียบเห็ดอยู่เดะนี่นะ
มันอยู่ใต้ใบตอง
น่ะตายเฉยอยู่เจ้าก็
ดินร่วนนะดึงได้เลย
อืมเฮ็ดแหม เฮ็ดยังน้อยๆเขาก็ขึ้น อืมบ่ทันวิดฮอดขี้ดินก็ได้ <laughs> สวดกระตาแหละ กระเป๋าเด้บาดนี้
เราตั้งอยู่พุ่น
กระเป๋าก็ใส่เห็ดบ่แม่นมันเป็นอันแนวใหม่แล้วบ่
จ้ะ ผลงานของเราเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ หล่นกระตาแล้วจ้ะ <laughs> จ้ะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะจ้ะเนาะสวัสดีจ้าจ้ะ